พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่หกแห่งราชวงศ์จักรี ผู้ทรงได้รับการเฉลิมพระเกียรติคุณด้วยพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสองค์ที่ ยี่สิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นพระองค์ที่สองที่ประสูติแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ประสูติณวันเสาร์ที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับวันเสาร์เดือนยี่ ขึ้นสองค่ำปีมะโรงทโศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง รศเก้าสิบเก้า ทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธมุสิกนาม ทรงมีพระเชษฐภิกินี และพระอนุชาร่วมพระชนีเจ็ดพระองค์ คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าพาหุรัตมณีมัย กรมพระเทพนรีรัตน์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าตรีเพชรรุตธำรง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสิริราชกุฏภัณฑ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครั้นพระชนมายุย่างเข้าเก้าพรรษา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ทรงรับพระราชทานสถาปนาพระอิสริยศักดิ์ เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธกรมขุนเทพทวารวดี ทรงดำรงพระเกียรติเป็นลำดับที่สอง รองจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมาร แม้ตอนประสูติพระราชชนนียังดำรงพระยศเป็นพระราชเทวีอยู่ ยังมิได้ดำรงพระยศพระอัครมเหสี แต่ตามคติยราชประเพณีในรัชกาลที่ห้า พระราชโอรสธิดาดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้าชั้นทูลกระหม่อมทุกพระองค์ พระอิสริยศเดิมของพระองค์ทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าชั้นทูลกระหม่อม เมื่อพระชนมพรรษาเจริญครบเดือน สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ สถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ แต่ยังมิได้พระราชทาน พระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามาภิไธย สมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงเรียกว่าลูกโต พระประยุรญาติในพระราชสำนัก ดำเนินรอยตามพระบรมราชอัธยาศัย เรียกพระองค์ท่านว่า ทูลกระหม่อมโต จันชูโต เป็นพระพี่เลี้ยง ในขณะที่ทรงพระเยาว์นั้น ได้ทรงศึกษาในพระบรมมหาราชวัง โดยมีหม่อมเจ้าประภากรมาลากุล พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารย์ยังกูล และพระยาอิสรพันธ์โสพล หนูอิสรังกูล ณ อยุธยา เป็นพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาไทย ส่วนวิชาภาษาอังกฤษนั้น ทรงศึกษากับนายโรเบิร์ตมอแรน ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระชนมายุได้ สิบสอง พรรษาเศษ สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จออกไปทรงศึกษาต่อในหลักสูตรภาษาละติน และเรขาคณิตเทียบเท่าแผนการเรียนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ศิลป์ คำนวณ ณ ประเทศอังกฤษ ในขณะที่ทรงศึกษาอยู่ณประเทศอังกฤษ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จสวรรคต สมเด็จพระบรมชนกนาถจึงโปรดให้สถาปนาเฉลิมพระอิสริยศขึ้นเป็น สยามกุฎราชกุมารสืบแทนสมเด็จพระเชษฐา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงศึกษาวิชาอยู่ณประเทศอังกฤษหลายแขนง ทางทหาร ทรงสำเร็จการศึกษาจากแซนเฮิร์สต์ แล้วเข้ารับราชการในกรมทหารราบ เบลเดอรัม ทางด้านพลเรือน ทรงศึกษาวิชาประวัติศาสตร์และกฎหมาย ที่วิทยาลัยไครสต์เชิร์ช มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แต่เนื่องด้วยทรงพระประชวรด้วยพระโรคอัณฑะไส้ติ่งอักเสบ มีพระอาการมากต้องเข้ารับการผ่าตัดทันที ทำให้ทรงพลาดโอกาสที่ได้รับปริญญาระหว่างการศึกษาในต่างประเทศ ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจแทนพระองค์ สมเด็จพระบรมชนกนาถ โดยเสด็จในฐานะผู้แทนพระองค์ไปในงานพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ทั้งในประเทศอังกฤษและประเทศใกล้เคียง เสด็จนิวัตพระนครตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระบรมชนกนาถ โดยเสด็จผ่านสหรัฐและประเทศญี่ปุ่น ถึงกรุงเทพมหานครเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ สี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เวลาเช้าสามโมงเศษทรงผนวดเป็นครั้งที่สาม ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรสเป็นพระอุปัชฌาย์ หม่อมเจ้าพระสถาพรพิริยพรตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ถึงเวลาบ่ายสี่โมงเย็น ได้ทรงทำทันหีกรรมณพระพุทธรัตนสถาน กับพระอุปัชฌาย์และพระกรรมวาจาจารย์พระองค์เดิม ผนวดแล้วประทับณพระตำหนักปั้นหยา วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมศกนั้น จึงทรงลาผนวด แล้วปฏิญาณพระองค์ถึงไตรสรณคมและรับศีล ยังทรงประทับในวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ต่อจนเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม จึงเสด็จกลับ ผู้สำเร็จราชการต่างพระองค์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินยุโรปครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานอำนาจในราชกิจที่จะรักษาพระนครไว้แด่พระองค์ เป็นการรับสนองพระเดชพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระบรมชนกนาถ ในหน้าที่อันสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่ง และได้รับความไว้วางพระราชฤทัยเป็นที่สุดด้วยระหว่างทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินต่างพระองค์นี้ ทรงรับเป็นประธานการจัดสร้างพระบรมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมชนกนาถซึ่งงานสำคัญบรรลุโดยพระราชประสงค์อย่างดี เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จสวรรคตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทั้งๆที่พระองค์นั้นได้รับการสถาปนาตั้งไว้ในพระราชทายาทสืบพระราชสันติวงศ์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แต่ก็ทรงเศร้าสลดไม่มีพระราชประสงค์ที่จะแลกสิริราชสมบัติสำหรับพระองค์เองกับการสูญเสียพระชนมชีพของสมเด็จพระบรมชนกนาถ จนกระทั่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดชซึ่งเป็นพระปิตุลาอาแท้ๆทูลเชิญเสด็จลงที่ห้องแป๊เต๋งบนชั้นสองพระที่นั่งอัมพรสถาน และท่ามกลางพระบรมสานุวงศ์เสนาบดีผู้ใหญ่องคมนตรีและข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย ที่ชุมนุมอยู่พระปิตุลาได้คุกพระชงลงกับพื้นกราบถวายบังคมอัญเชิญเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินสืบสนองพระองค์สมเด็จพระบรมชนกนาถ และทันใดทุกท่านที่ชุมนุมอยู่ที่นั้น ก็ได้คุกเข่าลงกราบถวายบังคมทั่วกัน และในคืนนั้นได้มีประกาศภาษาไทยให้ออกพระนามว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ผู้ทรงสำเร็จราชการแผ่นดิน ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม จึงให้ออกพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การขึ้นครองราชย์ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จึงรับบรมราชาภิเษก ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทรงเห็นชอบกับคำกราบบังคมทูลของเหล่าเสนาบดีให้เฉลิมพระปรมาภิไธย สมเด็จพระรามาธิบดีแทนคำว่าสมเด็จพระปรเมนทรจึงมีพระปรมาภิไธยอย่างสังเขปว่า พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเมื่อยกรามาธิบดีเป็นคำนำพระปรมาภิไธยแล้วจึงโปรดเกล้าให้แก้นเรศรามาธิบดีเป็นนเรศราธิบดีแทน เหตุการณ์ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชสมบัติในช่วงที่ประเทศกำลังประสบวิกฤตเศรษฐกิจ จากเหตุภัยแล้งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม และเป็นยุคที่สื่อสิ่งพิมพ์กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว องค์ความรู้ต่างๆรวมทั้งแนวคิดทางการเมือง หรือข่าวคราวการปฏิวัติในต่างประเทศได้ไหลบ่าเข้ามาสู่ผู้มีการศึกษาในสยาม ในเดือนแรกหลังขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงปรับโครงสร้างกองทัพโดยการยุบกรมยุทธนาธิการทรงตั้งกระทรวงกลาโหมที่มีอำนาจบัญชากองทัพบกอย่างเดียว และทรงยกแยกกรมทหารเรือออกมาตั้งเป็นกระทรวงทหารเรือมีอำนาจบัญชากองทัพเรืออย่างเดียวอย่างไรก็ตามการคลังสยามในเวลานั้นอยู่ในภาวะขัดสน ถึงกระนั้นกองทัพก็ยังคงเป็นหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณมากที่สุด รายจ่ายด้านการป้องกันอาณาจักรคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสาม ขณะที่รายจ่ายเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจด้านเกษตรกรรม การศึกษาและพาณิชยกรรมรวมกันคิดเป็นเพียงร้อยละ ห้าจุดเก้า เท่านั้น รัฐบาลสยามในรัชสมัยพระองค์ยังค่อนข้างมีหัวแบบอนุรักษ์นิยมต่อต้านการรับเงินทุนจากต่างชาติ และมีอคติต่อการให้สัมปทานต่อต่างชาติเข้ามาลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานปัจจัยเหล่านี้ทำให้เงินทุนในสยามมีน้อยประชากรส่วนใหญ่ยังยากจนข้นแค้น เหตุอื้อฉาวที่พระองค์ทรงย่ำยีเกียรติของทหารบกเมื่อครั้งเป็นสยามกุฎราชกุมาร ทำให้นายทหารส่วนใหญ่ไม่ค่อยนับถือพระองค์ถึงขนาดที่หลังครองราชย์แล้วพระองค์ถูกหว่านบาทสนเทศบริพาทอย่างรุนแรง ว่าพระองค์เป็นคนเลวทรามไม่ควรจะอยู่บนพื้นโลกซึ่งพระองค์ทรงตอบโต้ไว้ต่อบัตรสนเทศดังกล่าวว่า พวกเก๊กเหม่งในกรุงเทพออกจะฟุ้งซ่านมากพูดอึงไปถึงเรื่องรักชาติราษฎรเป็นใหญ่ และอื่นๆ ซึ่งเกิดเป็นขี้ปากของผู้คนไทยเชื้อจีนขึ้นก่อนแล้วคนไทยหนุ่มๆที่ชอบคบเจ๊กพลอยเก็บขี้ปากของมันมาพูดกันบ้างข้อความนี้สะท้อนได้ว่าพระองค์ทรงมองประชาธิปไตยเป็นแนวคิดเพ้อเจ้อที่ถูกเสี้ยมโดยชาวไทยเชื้อสายจีน นอกจากนี้พระมงกุฎเกล้ามีความโปรดปรานใกล้ชิดบรรดามหาดเล็กเป็นพิเศษ ทรงสนใจอยู่แต่กับขนการละครในรัชสมัยของพระองค์มหาดเล็กกลายเป็นหน่วยราชการที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เกินกว่านายทหารคราวที่พระองค์พระราชทานเงินของขวัญวันเกิดมหาศาล ให้แก่เจ้าพระยารามราชได้เกิดปฏิกิริยาจากนายทหารที่ว่าพระเจ้าแผ่นดินรักคนใช้มากดีไหม ให้เงินทีตั้งหนึ่งร้อยช่างหมายความว่ากระไรพระเจ้าแผ่นดินเอาแต่เล่นโขน เอาเงินมาสร้างบ้านซื้อรถให้มหาเล็กทำไมพระราชาองค์นี้จึงโปรดมหาเล็กแต่ผู้หญิงไม่ชอบเลย ตั้งกองเสือป่าการเป็นสมาชิกเสือป่าเป็นหนทางใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทและยังได้สิทธิยกเว้นการเกณฑ์ทหาร ทำให้เครือข่ายเสือป่าขยายตัวทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว การที่ผู้บังคับบัญชาเสือป่าคือเหล่าผู้ใกล้ชิดพระองค์ทำให้ในที่สุดเครือข่ายเสือป่าเริ่มแทรกแซงระบบราชการจนเสียหายบางครั้งมีการเรียกตัวพลเสือป่าที่เป็นข้าราชการมาซ้อมรบทำให้ข้าราชการผู้นั้นขาดจากงานราชการปกติ บ้างก็เบียดบังงบประมาณแผ่นดินมาอุดหนุนกองเสือป่าการซ้อมรบเสือป่าก็ไม่มีความจริงจังเพื่อฝึกฝนความชำนาญมักจัดฉากให้กองเสือป่าหลวงของพระองค์ชนะอยู่เสมอ มีครั้งหนึ่งที่ทรงซ้อมรบแพ้เจ้าพระยายมราชก็รับสั่งให้คุมตัวเจ้าพระยายมราช มาและตัดสินใหม่ ให้พระองค์ชนะการซ้อมรบของเสือป่าจึงเป็นเพียงเพื่อความสำราญสนุกสนานของกษัตริย์อาวุธของกองเสือป่าก็หยิบยืมมาจากกองทัพบกแทบทั้งสิ้น ความกระด้างกระเดื่องในหมู่ทหารการตั้งกองเสือป่าสร้างความคับแค้นใจแก่ทหารบกที่รู้สึกว่าถูกเบียดบังหน้าที่และทรัพยากร ในด้านกองทัพเรือยิ่งเลวร้ายมีการตัดค่าวิชาเดินเรือมีการตัดเบี้ยเลี้ยงนักเรียนนายเรือเหลือวันละสลึงบรรดาทหารต่างรู้สึกว่าถูกกษัตริย์ทอดทิ้งในขณะที่มหาดเล็กและผู้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทต่างได้ดิบได้ดี ความคับแค้นใจที่ทหารเรือมีต่อพระองค์ ทำให้ทหารเรือแสดงออกโดยการเอาตอร์ปิโดประดับบนโต๊ะเสวย ในงานเลี้ยงโรงเรียนนายเรือที่พระองค์เสด็จเป็นประธาน หรือการก่อวิวาทกับบรรดามหาดเล็กบ่อยครั้ง นำไปสู่การปลดพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์จากตำแหน่งอาจารย์ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ มีเนื้อความว่า พวกนายทหารเรือที่ได้ศึกษาวิชาการมาจากโรงเรียนนายเรือมีความอิ่มเอิบกำเริบใจจนไม่รู้สึกพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าแผ่นดินมีความมัวเมาไปด้วยกำลังโมหจริตแห่งตนนี่เพราะผู้ฝึกสอนและเป็นใหญ่ปกครองละเลยไม่กำราบศิษย์อันมีจิตฟุ้งซ่านศิษย์จึงมีความละเลงใจ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทรงเล็งเห็นหลากหลายปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นกัน ทรงโน้มน้าวให้พระมงกุฎเกล้าแก้ไขนโยบายหลายอย่างเช่นทรงมองว่าการตั้งกองเสือป่ามีหลักการที่ดีแต่ก็มีจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขมากแต่คำแนะนำทั้งหมดถูกพระมงกุฎเกล้าเพิกเฉย กบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ ความคับแค้นใจต่อการปกครองของพระองค์จากเหตุปัจจัยข้างต้น ทำให้นายทหารกลุ่มหนึ่งและวางแผนลอบปลงพระชนและเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบใหม่ ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ก็ระบอบสาธารณรัฐ ซึ่งคณะผู้ก่อการได้รวมตัวกันเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ประกอบด้วยผู้ร่วมคณะเริ่มแรกจำนวนเจ็ดคน คือ ร้อยเอกขุนทวย หาญพิทักษ์ ร้อยตรีเหรียญ ศรีจันทร์ ร้อยตรีจรูญ สตเมธ ร้อยตรีเน็ต ภูลวิวัฒน์จากกองปืนกลรักษาพระองค์ ร้อยตรีปลั่ง บูรณโชติ ร้อยตรีหม่อมราชวงศ์แช่ รัชนิกร ร้อยตรีเขียน อุทัยกุล คณะผู้ก่อการวางแผนจะก่อการในวันที่หนึ่งเมษายน ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา และวันขึ้นปีใหม่ ผู้ที่จับฉลากว่าต้องเป็นคนลงมือลอบปลงพระชน คือ ร้อยเอกยุทธคงอยู่เกิดเกรงกลัวความผิด จึงนำความไปแจ้งหม่อมเจ้าพันประวัติ ผู้บังคับการกรมทหารช่างที่หนึ่ง รักษาพระองค์ และพากันนำความไปแจ้งกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ความทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประทับอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม คณะผู้ก่อการทั้งหมดจึงถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ภายหลังการกวาดล้างกบฏพระมงกุฎเกล้าให้สัมภาษณ์ต่อหนังสือพิมพ์สยามออบเซอร์เวอร์ ทรงแสดงท่าทีสนับสนุนให้เกิดระบบรัฐสภาเมื่อถึงเวลาอันควร สยามเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้นในทวีปยุโรป ทรงให้ความสนใจและติดตามข่าวการสงครามอย่างใกล้ชิด ในตอนแรกพระองค์มีนโยบายวางตัวเป็นกลาง แต่ก็เริ่มเอนเอียงไปเข้าข้างฝ่ายไตรภาคี บริเตนใหญ่ ฝรั่งเศส และรัสเซีย ในที่สุดประเทศสยามประกาศตัวเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร และประกาศสงครามต่อจักรวรรดิเยอรมัน และจักรวรรดิออสเตรียฮังการี ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ การตัดสินพระทัยในครั้งนั้น ได้รับการคัดค้านจากประชาชนทั่วไป เนื่องจากในสมัยนั้นมีคนสยามไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนีเป็นจำนวนมาก จึงนิยมและเคารพเยอรมนีเป็นเสมือนครูบาอาจารย์ และเยอรมนีไม่เคยสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้สยามมาก่อน ชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรเปลี่ยนสถานะของสยามจากบ้านป่าเมืองเถื่อนห่างไกล เป็นประเทศที่เชิดหน้าชูตา และได้เป็นสมาชิกแรกก่อตั้งของสันนิบาตชาติที่ตั้งขึ้นใหม่หลังสงคราม และยังได้แก้ไขสนธิสัญญาที่สยามเสียเปรียบต่อประเทศอื่นๆ ด้วยกันถึง สิบสาม ประเทศ การตัดสินพระทัยครั้งนี้ของพระองค์นับว่าถูกต้อง และช่วยกอบกู้ความนิยมของพระองค์ในหมู่ราษฎรได้ไม่น้อย พระชนมชีพหลังสงครามโลก ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับพระราชกรณียกิจด้านศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะ ศิลปการแสดงจนนับได้ว่ารัชสมัยของพระองค์เป็นยุคทองของศิลปะด้านการแสดง ทั้งแบบจารีตคือ โขน ละครนอก ละครใน และละครแบบใหม่ ซึ่งได้รับอิทธิพลของประเทศตะวันตก อันได้แก่ ละครร้อง ละครพูด ละครดึกดำบรรพ์ ความสนพระทัยของพระองค์ต่องานแสดงนั้น มิใช่เพียงแต่การทอดพระเนตรดังเช่นรัชกาลที่ผ่านมา แต่ได้มีส่วนพระราชนิพนธ์บทละครทั้งภาษาไทย และภาษาต่างประเทศ รวมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เรื่อง ทรงควบคุมการแสดง และทรงแสดงร่วมด้วย ในช่วงปลายรัชกาล ทรงใช้เวลาส่วนพระองค์ไปกับการพระราชนิพนธ์บทละคร และบทความเพื่อตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ พระองค์ได้ออกหนังสือข่าวของดุสิตธานี ทั้งรายวันและรายสัปดาห์คือ ดุสิตสมัยรายวัน และดุสิตสมิตรายสามเดือน ซึ่งได้รับความนิยมมากมีทั้งเรื่องการเมือง เรื่องตลกขบขันเบ็ดเตล็ดและกวีนิพนธ์ ลักษณะเด่นคือมีการ์ตูนล้อการเมือง หนังสือพิมพ์เป็นเวทีแสดงออกซึ่งความคิดเห็นและสนามสำหรับแสดงโวหาร พระราชนิพนธ์ที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ ได้แก่ โคลนติดล้อ เป็นการเขียนถึงสังคมความเป็นอยู่และการเมืองของไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระอัจฉริยภาพและทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในหลายสาขา ทั้งด้านการเมืองการปกครอง การทหารการศึกษา การสาธารณสุขการต่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดคือด้านวรรณกรรมและอักษรศาสตร์ ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกรองไว้นับพันเรื่อง กระทั่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาเมื่อเสด็จสวรรคตแล้วว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์จักรีที่ไม่มีวัดประจำรัชกาล แต่ได้ทรงมีการสถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือวชิราวุธยาลัย ในปัจจุบันขึ้นแทน ด้วยทรงพระราชดำริว่า พระอารามนั้นมีมากแล้ว และการสร้างอารามในสมัยก่อนนั้น ก็เพื่อบำรุงการศึกษาของเยาวชนของชาติ จึงทรงพระราชดำริให้สร้างโรงเรียนขึ้นแทน พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งแรกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประดิษฐานณสวนลุมพินี ซึ่งเป็นบริเวณที่ดินส่วนพระองค์ที่พระราชทานไว้เป็นสมบัติของประชาชน เพื่อจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์แสดงสินค้าไทยแก่ชาวโลกเป็นครั้งแรก เพื่อบำรุงเศรษฐกิจ และพาณิชยกรรมของประเทศ แต่มิทันได้จัดก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน และทรงตั้งพระราชฤทัยว่าเมื่อเสร็จงานแล้ว จะพระราชทานเป็นสวนสาธารณะพักผ่อนหย่อนใจแห่งแรกในกรุงเทพ ทั้งนี้ในวันคล้ายวันสวรรคตของทุกปีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือผู้แทนพระองค์ จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์ณสวนลุมพินีแห่งนี้ ในวันนั้นมีหน่วยราชการ หน่วยงานเอกชน นิสิตนักศึกษา พ่อค้าประชาชนจำนวนมาก ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะ และยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้บำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายณวชิราวุธวิทยาลัย ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยูเนสโกได้ยกย่องพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ผู้มีผลงานดีเด่น ด้านวัฒนธรรม ในฐานะที่ทรงเป็นนักปราชญ์ นักประพันธ์ กวี และนักแต่งบทละครไว้เป็นจำนวนมาก การสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระประชวรพระโรคพระโลหิตเป็นพิษ ในพระอุทรตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยทรงได้เสวยพระกระยาหารผิดสำแดงและทรงพระบังคน มีมดมาเกาะพระบังคน หมอจึงสรุปว่ามีเบาหวานแทรกซ้อน แต่พระอาการก็ทรงกับทรุดจนเสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน ภายในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยได้อัญเชิญพระบรมศพไปประดิษฐานณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท รวมพระชนมพรรษาได้ สี่สิบสี่ พรรษา และเสด็จดำรงสิริราชสมบัติได้ สิบห้า พรรษา แต่รัชกาลที่เจ็ดมีพระราชประสงค์กำหนดวันสวรรคตของรัชกาลที่หก เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และถือว่าวันพระมหาธีรราชเจ้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ส่วนพระบรมราชสีรังคาร ได้เชิญไปประดิษฐานณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร และเชิญไปประดิษฐานณพระประสิงห์ พระร่วงโลจนฤทธิ์ ส่วนพระบรมอัฐิส่วนหนึ่งเชิญไปประดิษฐานณพระวิมานองค์กลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท และอีกส่วนหนึ่งเชิญไปประดิษฐานณพระวิมานพระอัฐิวังรื่นฤดีของสมเด็จพระเจ้าภิคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาพระองค์เดียว